สวัสดีครับ พบกับผมครับกิ๊ก ชาแนล บ่าวภูไท พามาเบิ่งตั๊กแตน ดูตั๊กแตนครับ อันนี้ก็ น่าจะได้แล้วประมาณ ห้าวันครับเนี่ย โอ้ไม่ได้เอายามาให้มันเลยเว้ย หนึ่งขีดครับนี่ครับนี่ กล่องนี่ ขีดหนึ่งครับ ผมก็เตะพี่น้องเอ้ย เพิ่งจะแตกครับนี่ กำลังกินเก่งเลย ทับตาย พอดี เคาะเนี่ยมาไว้อยู่บ้านครับเดี๋ยวนี้ ขี้ไข่ โอ้เมดหรอ ขี้หน้าเป็น ขี้หน้าเป็นออกง่ายๆครับ ขี้หน้าไข่ ขี้หน้าดิน ครับ มันลอกคราบหรือมันตายวะ ลอกคราบได้นี่เนาะเฮ้ย ดาว น่าละลอกคราบแล้ววะ ลอกคราบเว้ย เอามาใหม่คันเอาใหม่มันจะเป็นตัวขาวครับพี่น้อง ที่ยังน้อยมันก็ดำ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ